สำหรับช่วงคนดัง OnStage วันนี้นะฮะไปกันที่จักรวาลมาเวลซะหน่อยครับที่ล่าสุดเนี่ยนะฮะนักแสดงหนุ่มเกาหลีอย่างพัคซอจุนนั้นนะครับได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง The Marvel นั่นเองครับทำให้หลายคนนั้นนะฮะวิพากษ์วิจารณ์รวมถึงวิเคราะห์สนั่นเลยทีเดียวครับระดับแนวหน้าแห่งวงการบันเทิงเกาหลีนะฮะอย่างพัคซอจุนนั้นนะครับเรียกว่าเป็นนักแสดงมากฝีมือครับที่เคยฝากผลงานมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วนครับหลังจากที่มีข่าวว่าเตรียมกระโดดร่วมงานกับจักรวาลมาเวลในภาพยนตร์เรื่อง The Marvels นั่นเองครับหรือว่ากัปตันมาร์เวล สอง นั่นเองทำให้หลายคนนั้นนะครับตั้งหน้าตั้งตารอกันแบบสุดๆเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นนะฮะในตัวอย่างภาพยนตร์ได้ปรากฏภาพพัคซอจุนมาแล้วในฉากแอคชั่นสุดเดือดที่เดาได้เลยว่าในเรื่องนี้นั้นมีบู๊แบบจัดเต็มแน่ๆพร้อมกับล่าสุดนั้นนะครับมีการปล่อยโปสเตอร์ภาพแรกของพัคซอจุนในลุคผมยาวสวมชุดหนังสีแดงสไตล์มาเวลนั่นเองทั้งนี้นะครับมีการสันนิษฐานกันว่าพัคซอจุนนั้นน่าจะมารับบทเจ้าชายเหยียนครับผู้นำดาวเคราะห์แห่งเสียงเพลง ดาวที่ทุกคนนั้นต้องร้องเพลงเพื่อใช้ในการสื่อสารนั่นเอง และก็เจ้าชายเหยียนนี่แหละครับยังเป็นสามีของกัปตันมาเวลหรือว่าแครอลนั่นเอง รับบทโดยบรีเลอร์เซนนั่นเองครับนางเอกของเรื่อง ส่วนจะเป็นตามคำสันนิษฐานหรือไม่นะฮะก็ต้องจับตามองรอกันดูครับ